อยากปลูกผักเคลแต่ไม่รู้จะปลูกผักเคลสายพันธุ์อะไร ต้องกดเข้าไปดูในตะกร้านี้เลยครับ เพราะว่าหนึ่งออเดอร์เราจะได้เมล็ดพันธุ์ผักเคลถึงสี่สายพันธุ์ไปทดลองเพาะกันเลยครับ
จะได้
แต่ละสายพันธุ์ก็ได้เมล็ดไม่ต่ำกว่า สามสิบ เมล็ดเลยนะครับสำหรับวัสดุเพาะจะใช้เป็นมีเดียก็ได้นะครับ
สำ
หรือจะใช้เป็นขุยมะพร้าวละเอียด ผสมกับปุ๋ยมูลไส้เดือนอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งก็ได้ครับ ใส่วัสดุเพาะลงไปในตะกร้าใบเล็ก ๆ หรือไม่ก็กล่องข้าวที่เจาะรูถ้าไม่มีภาชนะที่มีฝาปิดก็หาถุงพลาสติกมาคลุมไว้ครับ การใช้ถุงพลาสติกมาคลุมถาดเพาะไว้จะเป็นการควบคุมความชื้นให้มันสม่ำเสมอครับ จะทำให้เปอร์เซ็นต์การงอกของเมล็ดผักเคลนั้นสูงขึ้น ผักเคลใช้เวลาการงอกไม่ยากเลยนะครับ ประมาณ สามถึงสี่ วันก็จะเริ่มเห็นราก และเริ่มเห็นใบเลี้ยงเกิดขึ้นแล้วครับสำหรับผักเคลนั้นเป็นผักฤดูหนาวนะครับ
สำหรับ
การเริ่มเพาะตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆเลยนะครับ
ตุ
เพราะการปลูกผักเคลในฤดูหนาว แมลงก็น้อยโรคก็น้อยผลผลิตดีมากเลยครับ มือใหม่หัดปลูกเคลผมแนะนำให้เพาะช่วงนี้เลยครับ เมื่อต้นกล้าอายุได้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันก็สามารถย้ายลงถาดเพาะได้แล้วครับระยะที่มีใบเลี้ยงหนึ่งคู่แบบนี้เป็นระยะที่เหมาะสมในการย้ายปลูกมากๆครับน้ำวัสดุเพาะให้ชุ่มและค่อยๆดึงต้นกล้าออกมาทีละต้นครับกลบรากต้นกล้าให้มิดเลยนะครับ
ก็ ระยะ รถ
อย่าให้ปล่อยให้รากลอย ไม่งั้นจะมีอัตราการรอดต่ำนั้นก็รดน้ำให้ชุ่มครับ
จาก
สนใจเมล็ดพันธุ์ผักเคลสายพันธุ์ต่างๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ เมล็ดพันธุ์คุณภาพอัตราการงอกสูง